อ่ะทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูดคนสมองสมอนพี่น้องบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอ่ะเปิดภาพมากะ
ปะออมออม
เด็กน้อยนะพี่น้องเนาะพาน้องแร็พเตอร์มาหลิงกับหมู่พี่น้อง นี่ ตาเอ๋ จับน้องลงขึ้น สบายดี
หนึ่งบนค่ะ
สบายดี
สี่สี่โอ้ย
จับน้อง
ก็สี่สี่แล้วนะคะ
จับนะ
เกินเลย
เอามีดมาไปอยู่ไหน
งั้นกูยังมัวไก่ เออ
เอามีดมาไปอยู่ไหน ยาแล้วยาแล้ว
นั่งยิงน้องคนของ ของไปยิงคม
หมูลายพี่น้องมามัน อันไหนลูกบ่เฮ็ดเอื้อยบ่เฮ็ดเอื้อย อันนมเจ้านี่
อืมคง
อ่าอ่าอ่า เฮ็ดเอื้อยเด้อ เออเฮ็ดบ่าวพี่น้องเนาะเฮ็ดบ่าว หมูเต็มบ่ลูกอันใดอันใดลูก อ่า เออ อืม
มุนมุนมุนไปเลย เอ๊ะ
เอามันสิมันสิของอะไร แล้วดีๆเจ้าคือบ่ให้เขาจับ
ฮะ
ให้เขาจับเอาให้เขาใส่ศอกหั่นน่ะ
บ่จับบ่ได้เขาจับบ่เป็น
อืม เฮ็ดหยังนี่ลูกฮะ ตายมันหยุ่งมาปะเนี่ย
เบรกเบรกเบรก ว้าหลิ
หย่อไปเลย
นั่นแหละ
มุนละ
อืม
บอดบน
นี่มัน
โอ้มุนละ
มันหย่อ
ไปเลยครับ
โอ้
เออบอดใจเห็นน้ำบอดบ่น่ะ
คันนี้คนจับแล้วมันมันง่ายกว่า
แม่น
ใส่ศอก ให้เขาเห็นอันนี้เองเขาแวแขนออกบนนี้นะ ไม่ค่อยแวแขนออก
เออเขาแว่บ่เป็น
ยังลูกนะ
บอดมันสิหยาเอา
มันไปแก้
คนแผ่มันสิหน่อยได้แหละ ชื่อไม่ได้
อืม
เนี่ย
เห็นหมูแล้วกะ
แล้วก็ไม่เห็นเอา
เฮ้ย
อยากก็กูก็ซื้อ
อืม
เปิดขึ้น งูต้องเอากระตุกสปริงค่ะ แล้วไปบ้าง กูว่าจับเชือกกูเป็นอีหลี เออ
เออมึงก็ยังจับเป็นกว่า
อยู่ไหน
เล็กโอ้ เหมือนง่วงมาแก้ว เฮ้ยเนาะโอ้กันเหยียบหมู
อืม
มาสิลินให้เบิ่งดีกว่า มาสิ
คนหลาย
โอ้เลย มามาสิลินให้เบิ่งนี่ ไอ้นี่ไพ่จะบอก
เฮียลูก
อันนี้เขาเขาอะไร
อืมม่วนบ่
มันขึ้นมาได้คือไม่ได้ขึ้นมาได้อะ
เป็นหน้าสาวแท้
เขาดักอันนี้คอยบอก
อืมมาได้ นั่งขายอยู่ข้างนอกกับลูก
ไอ้นี่คนฟรีอยู่หรอ
ออกมานั่งนอกเพียงจังเย็น
อันนี้ อันนี้ขึ้นได้
พาน้องแร็พเตอร์มาหลินกับหมู่พี่น้องเต็มนำหัวนี่
เสือก
เป็นกะ อยู่แต่เฮือนหลายกะเงาเงาง่อยๆนะเพียงเนาะ แต่เพียงก็พามาหาหมู่
เออ ดีให้กูโปได้
โอ้
กูโปได้กูโปแล้ว
เรียนกันปุ๊
ปวดอีกหน่อย
มีแต่ผู้ชายพี่น้องเอ้ย
ปวดอีกหน่อย โปเป็น เป็น
หลินว่าวะ
โปง่าย
สิ ลมยังบ่มีสิปล่อยเลยสิบ่บ่าวฮะ อะไรลูก อ่ะนั่งลงนั่งลง
ๆอะไร
ไม่คิด จะเอ๊ะ
เอาวะ
แมงเลย
เออ
ไอ้น้อง
อย่าเห็ดเข่งไรครับ
โป
ยังหลินบ่าวกับอ้ายบ่ลูก
เด็กตัวอะไร
เออ
อุ้ยมา
หึ
เข่งเนี่ยเด้อเข่งได้เลยเข่งเนี่ย
คือบอกไอ้อะไรไอ้กัน
ไม่เข่ง
ไงก่อนจังเล่น
ถึงวงเตียงวิ่ง เจ้า มึงถึงบ่วงเตียง
เออ จับสูงเสือกเนี่ย
อ้าวมึงโดนเตียง
เออจับเนี่ย
ถูกบ่ได้ เฮ้ยเจอทางนั้นกูไม่ใส่คอโตโต มสามบอก
เออครับนั่นนี่แหละ
ฮอนกินนม
อันนี้มันดัด
เออ
อ้าว
บตรงยาน
จานมันของ
มึงประคองบ่ให้มันหลุดก็พอบ่ให้มันหลุดออกจากมือมึงก็ได้
เห็ดเข่งๆนะเอากว้างๆมือนะ
เออเข่งเข่ง เข่งเข่งบ่ต้องเกี่ยวตามมึงเกี่ยวเองหรอก
เออ
เราผูกอยู่เพื่อนเนี่ย งามงาม เอาบ่คาตัว เอาไว้ฮะ
โด ตอนมึงหลินอีเกีย อันนั้นวันหนึ่งร้อยมึงมึงมึงเห็นตัวตัวบอดบ่ ตัวบอด ตัวดวงตาหลายๆวงกลม
อือฮึ
สองร้อยได้จ้ะ โอเค อีเกียโดดซูมบ่ บ่เห็นโดดอีเกีย
ได้เปล่ามึงโดดตัวไหน
ก็มันก็มันเหยียบโมกู
อ่ามีเถาป้อนเขาพี่น้องเอ้ย เถาเพิ่นมาเพิ่นก็ป้อนเขาให้หลาน มืดมืด ใส่ไฟก่อน ง่ะ
มันยังเว้นอยู่
มันไป เมื่อเก็บเก็บร้อยไว้
เปิดเปิดเงินมันอยากถ่ายคลิป
ไป
อะไรก็มอด
เจ็บบ่ลูก เจ็บบ่
อร่อยนะลูกเนาะ
ได้บ่ล่ะ
ที่เสียงวุ่น
เบิ่งใส่ตัวใด
นี่เพิ่งมันแดง ง่ายจัง
เออมันก็บ่ฮู้ปานใดเนาะ
ก็
คนหูแท้บ่บัดค่อยป้อนหั้นนะบ่จักคิ้วบ่จักดัง
สองตอนของมันที่นั่น
อืมบ่ซองเลย
โอ้เงินได้มันเนาะ
ขาดเด้อ ไก่บ่ให้คัด
ครับเลย
เอออันนั้นนั่นแหละว่า
บ่ได้เก็บเก็บ
เออนี่ค่ะพ่อ
ไอ้วงกันนี่ก็โอ้
บ่ได้เก็บก็ยาให้มันเดือนสองเดือนพุ่น
ให้มันดีคักก่อนสิไปใส่แม่
พอดีแหละ เตรียมมันลมพัด เตรียมใส่อัน มันฮ้อนๆเดือนสามเดือนสี่แก่
คันอยากดีคักๆคันอยากกินปกติอยากกินแซ่บเดี๋ยวเจ้าต้องคลำ
ไอ้มันถูกเตรียมใส่อัน
เฮาฮ้องว่าอดสมไว้กินหวาน
ไว้แก่นางตู่ พอดีเดือนหนึ่งเดือนสอง
ลำไส้กระเพาะนี่เขาลำแต่แท้ๆนะ
พืชมัน มันดีเลยนะ เออลมบ่พัดปานใด ตีบ่ได้นะลูก โอ้เข้าใจว่ามันยากนะ มันหัวลมออกแน่เนาะ
ลายมืออะไร
โยงอันโง่มันจะขึ้นเฮือนทาง
อืม
มันหัวลมออก
ไปเบิ่งหมกเพชรบ่บัดนี้ แถวพานหรอก ถึงใจหมอแล้วเฮาก็พาหลอกเพื่อนเมื่อกี้นี่ฮะ ไปเบิ่งต้นมะเขือแม่เฒ่าเด้อ
รดน้ำเงินมาเหี่ยว
ฮะ
เอาน้ำรด ต้นมะเขือ มันแดดแล้วมัน รดเช้ารดแลง
พุดต้นมะเขือกันพี่น้อง
อันนี้ไม่ใช่มะเขือเด้ จะโทษผักว่า เห็นบ่เป็น
เป่งน้ำขึ้นเทิงได้ ฮะ
แตกออกอีกใช่ไหม
มันเพชรมันบ่สุกบ่แม่
ตัวใดมัน ตัวใดมันทุกข์เก็บตากมันมันแก่เหลือง
มันหล่นเองเนี่ย
เก็บตากแดด เก็บตากแดดไว้
กินน้ำกับบ่ทัน เป็นหวัดเลย มืดเลยพี่น้องเอ้ย
เอาตังค์ส่งอะไรมาเช่า
ฮะ อืม
เงิน
เออ ตาเอ
มันลมพัดเอาขึ้นก่อน
ไปขึ้นเทิงเด้อ
ยันมาหำไข่
เออ
อยาก
เนี่ยวะ
ทุ่งเข่าพอได้
ทุงละ
อะไรกิน
อาบน้ำมาแล้วแล้วก็ ลิ้นนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าน้องแร็พเตอร์ แร็พเตอร์ กินยังลูก